สวัสดีค่ะ อยู่กับmameawนะคะ ที่ราชพฤกษ์พีคาคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ถ้านึกถึงรถมือสองนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ เป็นรถสวยรถมือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะคะอยู่กับmameawแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Fordfocus 2.0 TDCi ปี 2010 ค่ะ คันนี้นะคะต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเป็นรถยุโรปที่ราคาไม่แพงนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย มีอะไรให้ดูอีกหลายอย่างนะคะ ที่คุณจะคาดไม่ถึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะนะคะที่หายห่วงนะคะ แล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าในความแรงนะคะ ความประหยัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเริ่มตรงนี้เลยนะคะ เป็นคิ้วโครเมียมนะคะ ที่ขอบฝากระโปรงค่ะ มีโลโก้ฟอร์ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ก็จะเป็นแผงระบายความร้อนเป็นรังผึ้งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าที่อยู่ในกรอบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วไม่พอนะคะคันนี้นะคะยังมีสเกิร์ตรอบคันมาให้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นล้อรถนะคะ ขอบ 16 นิ้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับยางใหม่ปี 2021 ยางใหม่ ๆ อย่างนี้นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นปรับและพับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ส่วนสติกเกอร์ขอบนี้นะคะบ่งบอกถึงรุ่นเครื่องยนต์ค่ะ เป็น TDCi นะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ เป็นทางยาวเลยนะคะ รถเดิมๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลย มือจับนะคะ ค่อนข้างกระชับมือนะคะ สามารถกระชากได้เลย แล้วก็มีขอบโครเมียมให้ด้วยค่ะ เพิ่มความหรูหรานะคะ มันก็ดูแบบแตกต่างทำให้รถตัวรถนะคะ มุมมองที่มันเด่นขึ้นค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นซีดานนะคะ 4 ประตู แต่ว่าเดี๋ยวเมียวจะพาไปดูนะคะ ว่าช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ จะกว้างขวางแค่ไหน เริ่มต้นกันที่ตรงนี้เลยนะคะ เราติดเป็นโช้คให้นะคะคันนี้ แล้วก็ตัวถังนั้นบางเดิมค่ะ ไม่มีชนนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ จริงๆ ถ้าคนตัวเล็กนี่เข้าไปนอนได้เลยนะ อุปกรณ์ท้ายรถนะคะ มาพร้อมนะคะ ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะคะ หรือว่าอุปกรณ์เปลี่ยนล้อนะคะ ก็มาครบเลย ซึ่งยางอันนี้ก็คือเป็นยางแบบเต็มสูบนะคะ ก็คือไม่ได้จำกัดความแรงนะคะ แล้วก็ยังมีพรมนะคะ มีผ้ายางรองรถนะคะ ก็คืออันนี้คือครบนะคะ สวยๆเลย ส่วนของโลโก้นะคะ ก็อยู่ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Ford นะคะ ชื่อรุ่นโฟกัสนะคะ หรือแม้กระทั่งรุ่นเครื่องยนต์ TDCi นะคะ อันนี้ก็อยู่ครบเลย เพิ่มเติมมีขอบโครเมียมให้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอย พร้อมทั้งกล้องส่องถอยหลังด้วยค่ะ ในห้องโดยสารนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีครีมเป็นหลักค่ะ ซึ่งทำให้ช่วยเพิ่มความเรียบหรูนะคะ แล้วก็ตัววัสดุที่ใช้ก็จะเป็นแบบหนังค่ะ ตัวเบาะนะคะก็ปรับแบบไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ มีมัลติฟังก์ชันให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบอนาล็อก ซึ่งก็มี หน้าจอดิจิตอลให้นะคะ บ่งบอกเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 170,000 กิโลค่ะ แล้วก็มาในส่วนของระบบปรับอากาศนะคะ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกค่ะ แล้วก็มีจอดิจิตอลให้ ตัวนี้นะคะสามารถแยกอุณหภูมิข้างซ้ายและข้างขวาได้นะคะ สะดวกต่อการใช้งาน หน้าจอ Android นะคะ อันนี้เป็นทางเต็นท์ติดตั้งให้นะคะ ไม่มีในตัวเดิมนะคะ ไม่มีในรุ่นเดิม อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android ค่ะ ระบบเกียร์นะคะ คันนี้มาในเกียร์แบบ ทำเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ เป็นเกียร์แบบ Tiptronic นะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเบรกมือนะคะ ก็ใช้งานง่ายค่ะ มาในส่วนตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บของได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างว่าห้องโดยสารด้านหลังจะมีอะไรให้บ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ เบาะนะคะสามารถปรับแบบ 40-60 ได้เพื่อที่จะเก็บของสัมภาระได้เพิ่มเติมค่ะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลานั่งทางไกลเนาะก็สะดวกสบาย แล้วก็ยังมีช่องปรับอากาศนะคะ ให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยทำให้ ความเย็นนะคะ ระบายได้ทั่วถึง มีช่องเก็บของหลังเบาะให้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกล่องเก็บของตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องยนต์กัน คันนี้นะคะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเครื่องยนต์เขาเจ๋งจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ เกริ่นก่อนเลยว่าคันนี้เปิดไม่เหมือนใครนะคะ ก็เขาจะมีช่องเปิดตรงนี้ให้นะคะ ซึ่งทำให้แบบสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องไปเปิดรถนะคะ เพื่อที่จะเปิดฝากระโปรงอีกทีนึงค่ะ คันนี้นะคะมาในเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะเทอร์โบแปรผันค่ะ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง ที่มาจาก Duratorq นะคะ 136 แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อเปรียบเทียบนะคะในยุคนั้นๆนะคะ กับรถยุโรปรุ่นเดียวกัน รุ่นคล้ายคลึงกันนะคะ คันนี้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เพราะว่า Ford นะคะ ตอนป้ายแดงอยู่ที่ 1.2 ล้าน ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนี้ ราคาอยู่ที่ 3 ล้านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับราคาค่าตัวเจ้า Fordfocus 2.0 คันนี้นะคะ อยู่เพียงแค่ 227,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าอยากได้นะคะเหมียวลดพิเศษให้อีก 10,000 บาทเป็นค่าจัดโอนให้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าลูกค้านะคะสนใจรถมือสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลย รถสวยรถมือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่ารถของเราทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมเรารับประกันนะคะ ให้ในสัญญาเลยว่าไม่มีแน่นอนเลขไมล์แท้ 100% ถ้ายังไงวันนี้นะคะmameawไปแล้วฝากไว้กับ Ford Focus อีกคันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ